รีส์ความจริงครบวงจรตอนโครงสร้างสายเลือดคือมูลฐานแห่งชีวิต ภาพ กราฟิกที่เรียบง่ายและดูอบอุ่น แสดงถึงโครงสร้างสายเลือดที่เริ่มต้นจากคนสองคนและขยายออกไปอย่างเป็นลำดับ มาดูโครงสร้างสายเลือดซึ่งเป็นมูลฐานแห่งชีวิตไปด้วยกัน ทุกคนมีพ่อและแม่และแต่ละคนก็มีคุณสมบัติจากทั้งสองคนอย่างละครึ่ง เพื่อสืบต่อชีวิตเราต้องแต่งงานและมีลูก และเมื่อลูกเติบโตพวกเขาก็จะมีลูกของตัวเองทำให้เราเลื่อนสถานะเป็นปู่ย่าตายาย ภาพโครงสร้างสายเลือดที่ค่อยๆขยายกว้างขึ้นอย่างรวดเร็วโดยแสดงจำนวนบรรพบุรุษในรุ่นต่างๆ กระบวนการนี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ทำให้จำนวนบรรพบุรุษในรุ่นถัดไปเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ จนได้ข้อสรุปว่าเราแต่ละคนมาจากคนสองคนเสมอนั่นคือพ่อกับแม่คำตอบที่ว่าใครคือพ่อแม่คนแรกมีอยู่ในตำราทางศาสนาและความเชื่อมากมาย ซึ่งทุกแหล่งต่างสรุปตรงกันว่าทุกชีวิตมาจากพ่อแม่คนแรกที่อยู่อีกโลกหนึ่ง แม้ตำราต่างๆจะกล่าวถึงที่มาของชีวิตในหลายแง่มุม แต่ก็สรุปได้ตรงกันว่าทุกคนเกิดจากคนสองคน และโลกอีกใบนั้นแท้จริงแล้วอยู่ในตัวเราทุกคน ไม่ต้องกังวลหากยังไม่เข้าใจทั้งหมด ค่อยๆเรียนรู้ไปการเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้จะมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับบารมีของแต่ละคน แต่ขอแค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดทุกอย่างก็จะดีเอง โครงสร้างสายเลือดนี้สามารถอธิบาย ปรากฏการณ์ชีวิตได้อย่างตรงไปตรงมาและที่สำคัญที่สุดคือทำให้เราสรุปได้ว่าชีวิตเป็นเรื่องเดียวกัน หากเราสรุปปัญหาได้เราก็จะค้นพบวิธีอยู่เหนือปัญหานั้นได้ สามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่อง Mister Understand บนโลกออนไลน์หรือถ้ามีข้อเสนอแนะที่ดีก็ทักมาได้เลยนะ